เฮ้ยหุ่นมากันใหญ่เลยครับผม หรือว่า อุ้ยเกโกรี่ไปแล้วเป็นไปได้นะครับผมว่า เฟรดดี้เนี่ยอาจจะแยกกับเกโกรี่เพื่อให้เวนนี่เนี่ย พุ่งเป้ามาที่ตัวเองอุ้ยเดี๋ยวนะผลักเฟรดดี้ทำไมไม่อุ้ย สวัสดีทุกคนนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเฟรดดี้แล้วก็เกรกอรี่กันอีกเช่นเคยนะครับผมและตอนนี้เราก็มาถึง Roxy Raceway เป็นที่เรียบร้อยแล้วและหลังจากที่ part ที่แล้วเนี่ยเราได้โดนแมงมุมดีเจไล่ล่ามานะครับแต่เราก็ยังซ่อมหัวหุ่นผู้ช่วยขับโกคาร์ทสำเร็จจนได้ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาหัวไปต่อกันนะครับแล้วก็เราจะได้ไปขับโกคาร์ทกันเย้ และแถม part ที่แล้วนะครับผมเรายังได้เล่น Princess Quest ภาค 2 กันด้วยนะวันนี้เราจะต้องหา Princess Quest ภาค 3 ให้เจอให้ได้ เจอล็อกซี่ซะด้วย เราไม่กลัวเพราะเราอยู่ในเฟรดดี้ เฮ้ เอาละไปต่อหัวกันเถอะนี่ใช่ไหมเราต้องมาต่อหัวที่นี่ใช่ไหม เดี๋ยว เรา save กันก่อนนะครับผมออกก่อน โอเคเฟรดดี้นายไปพักได้ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะไปขับโกคาร์ทนะ ไปได้เวลาขับโกคาร์ทแล้วครับผม นี่เอาหัวหุ่นใส่เข้าไป ว้า โอเคเราจะได้ขับโกคาร์ทกันแล้วมาเลยอ้าวโธ่นึกว่าจะได้ขับเอง ที่เขาขับให้นะครับผม เราไม่ได้ขับเองอะโถเอ้ยเอ้าล็อกซี่มา ไม่นะอุ้ยโอ้โหกระโดดลงมาเลย เดี๋ยวนะอุ้ยอย่ามาขวางทางดิล็อกซี่ว้าล้มโอ้โหหัวเหือ โอ้โหเต็มหน้า slow motion ให้ดูต่างหากอ๋อไม่รับเย็บแบบนี้โอ้โหเข้าลูกตา ล้อเต็มลูกตาเลย โดนไปเต็มเต็มตา นะนี่กระเด็นไปไหนนะเนี่ยไม่กระเด็นมาพุดตื้อ ลึกลับซับซ้อนขนาดนี้ โอ้โห เนี่ยนอนแอ่งแมง หมดสภาพ <laughs> นะเรามาอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย เรามาอยู่กับ รถนะครับผม อุ้ยแย่ละ ต้องมาไล่ล่ากับล็อกซี่อีกปะเนี่ย เราต้องดูก่อนครับว่าล็อกซี่อยู่ตรงไหนนะเพราะว่าเราต้องการลูกตาของล็อกซี่ ใจเย็นใจเย็น ล็อกซี่อยู่ตรงนี้เลยข้างหลังเลย โอเคเราสามารถลูกตาล็อกซี่มา เอามาขอลูกตานะครับผม อุ้ยได้แล้วตาของล็อกซี่โอ้ตาหายไปเลย โอเคแล้วเขาจะไล่ล่าเราไม่ได้แล้วใช่ไหม เรา save ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย โอเคครับผมมาเดี๋ยวนะถ้าหากว่าล็อกซี่ตาหายไปแล้วแบบนี้เราจะสามารถใช้ปืนยิงได้อยู่ไหมเนี่ยเฮ้ยปืนมาแล้วครับผมไม่ยิงยิงยิงเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อโอ้โห เขา ไม่เขามองไม่เห็น
You can't outrun me.
ใจกันในใจไว้อย่าส่งเสียง
You can't hide forever.
อย่าส่งเสียงเอ้ยโอ้ย
I just need a little
โอ้คือตอนนี้เขาเหลือแต่หูแล้วครับผมไม่นะไม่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  เขาเห็นได้ไงเนี่ย โอ้คือ ตอนนี้เขาไม่มีลูกตาแล้วครับแต่ว่าเขาน่าอาจจะยังได้ยินเสียงเราอยู่นะเฮ้ยเราก้มก่อนอย่าพูดเฮ้ยชวนเงียบไว้ทุกคนเงียบไว้ อย่าส่งเสียงดังใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวนะ ทำไงดีอะ เราต้องรอล็อกซี่ไปหรือเปล่านะ หรือว่า ส่งเสียงมีอะไรส่งเสียงได้ไหมแถวนี้มีอะไรช่วยแล้วไหมไม่ได้เลยครับผมไม่มีเลย เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวนะ โอ้ยตรงนี้มีถังสีอยู่นะ เดี๋ยวนะถ้าเราแบบลอบเข้าไป เขาจะได้ยินเสียงเราไหม เราต้องก้มเข้าไปนะครับผม ต้องเบาๆนะครับทุกคน อุ้ยเขาได้ยินเสียงแล้วไงไม่เบาๆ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 ก่อนเบา นี่เขาเกือบโจรเราแล้วว่ะโอ้โห ไม่นะไม่นะไม่นะ นี่ โอเคไปทำเขาส่งเสียงก่อนครับแล้วก็ ไม่โอ้โหเขาเกือบจะมาหาตัวเราเจอแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เอาไม่เอา เขายังได้ยินเสียงเราอยู่ เขายังได้ยินเสียงเราอยู่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาใจเย็นใจเย็นอย่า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  โอ้โห ทำไงอ่ะ เอาอีกได้ไหม ตรงนี้ไม่ได้แล้วครับผม ไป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 เดี๋ยวเรา น่าจะเข้าไปได้แล้ว โอเคตอนนี้รอดไปได้นะครับผมเดี๋ยวนะเขามาจากไหนเนี่ยเขามาจากไหนไม่ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวนะ อุ้ยโอ้โหมาตรงนี้ครับผม โอ้โห เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่โอ้โห ใจเย็นดีใจเย็นใจเย็นนะครับผมขอซ่อนก่อนเลยแล้วกัน โอ้โห ตอนนี้ล็อกซี่เขาอยู่ไหนแล้วเนี่ยห้องมันมืดมากเลยนะแบบมองไม่เห็นแล้วแต่ข้างหน้าเราเป็นประตูไม้นะครับเหมือนประตูแรกสุดเลยอาจจะต้องล่อล็อกซี่เข้ามาชนก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับเอ๊ะล็อกซี่ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่อยู่นี่ แน่จริงก็เข้ามาเลย อุ้ยเดี๋ยวโอเค นี่ไงเขาทะลุไปแล้ว เขาไปอยู่ในห้องนี้แล้วป่ะ นี่ไงเขาไปอยู่ในห้องไฟแล้วครับผม นะแล้วเขาเดินทะลุไฟไปไม่เป็นไรเลยเหรอ เดี๋ยวใจเย็นโอ้
I can hear you.
โห นี่เราจะเอาไงต่อแล้วเนี่ย โอเค ต้องค่อยๆนะครับผม เฮ้ยไม่เฮ้ยซ่อนก่อนโอ้โหออกมาไม่เห็นไม่ให้ซุ่มให้เสียง ฝั่งไหนคือประตูนะเดี๋ยวเราต้องดูดีๆนะครับว่าเขาอยู่ตรงไหนนะ แล้วก็ประตูอยู่ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้โอเคประตูอยู่ตรงนี้นะครับผมตอนนี้เขาค่อนข้างจะอยู่ไกลประตูแล้วเดี๋ยวเราออกได้ละ เอาละ นี้ห้องนี้ก็แอบจะสว่างอยู่แต่ก็ไม่สว่างพอที่เราจะไปได้ ไม่ใจเย็นใจเย็นขอซ่อนก่อนโอ้ย
That kid is just lucky.
โอเคนะครับผมเขาไปหน้าประตูนะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เดินไปที่ อันนี้แล้วก็ซ่อนตรงนี้นะครับผม เดินไปทำเสียงดังแล้วก็ซ่อนนะครับ โอเค เอาวิ่งเลยแล้วกันวิ่งเลยแล้วกันวิ่งเลยแล้วกันไปไปไปโอ้ยรอดไหมรอดไหมอ๋อรอดอยู่ครับผมเขามาตรงกลางนะ เดี๋ยวนะอุตส่าห์ทำถังตกไม่ทำอะไรเลยเหรอ โอเคเดี๋ยวเราหาโอกาสดีๆแล้วก็วิ่งไปทางขวากันนะครับผม โอเคโอเคเดี๋ยวเราหลบมาตรงนี้นะครับอุ้ยเดี๋ยวอุ้ยไม่อย่าเพิ่งเข้ามาอ๋อตรงนี้เปิดได้โอเครอดเข้าไปครับผม โอเคมาทางนี้แล้วแต่ว่า เดี๋ยวนะ หลบล็อกซี่ได้แต่ว่าจะมีตัวท่อมุดท่อโผล่มาอีกไหมเนี่ย อ๋อโอเคครับผมไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาเป็นว่าเราสามารถรอดพ้นจากล็อกซี่มาได้แล้วเดี๋ยวนะทางขึ้นอยู่ทางไหนเนี่ย ทางขึ้นอยู่ทางนี้นะครับผมโอเค ตรงนี้ไปไม่ได้นะครับต้องขึ้นข้างบนอย่างเดียวเดี๋ยวนะไฟฉายเหมือนกำลังจะหมดอุ๊ยแย่แล้ว นะถ้าไฟฉายหมดทำไงเนี่ยแต่ว่าตรงนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ ไม่น่าเป็นอะไรไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ครับผม เกิดอะไรขึ้นโอเคขึ้นทางนี้นะครับออกได้แล้วโอเคเรามาอยู่ที่ Roxy Raceway แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาหา ที่ชาร์จไฟฉายกันก่อนนะ แล้วเราอยู่ส่วนไหนของ Roxy Raceway แล้วเนี่ย เห็นเฟรดดี้แล้วค่อยโล่งใจหน่อยนะครับผม ว่าเดี๋ยวเราไปหาที่ชาร์จไฟแล้วก็ไปหาเฟรดดี้กันนะ โอเคเราได้ที่ชาร์จแล้วก็ได้ลูกตาของล็อกซี่มาแล้วเรียบร้อยนะครับผม ทีนี้เราก็กลับไปหาเฟรดดี้กัน นะ เรียกเฟรดดี้มาเลยดีกว่า เฟรดดี้มาเฟรดดี้มาหาผมหน่อย มันมาทางไหนเนี่ยโอ้เฟรดดี้เดินมาจากไหนเนี่ย เฟรดดี้ทางนั้นมีทางมาด้วยเหรอ เอ๊ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฟรดดี้พาผมไปดีพาผมไปที่นี่ ไม่ผมไม่เอาแล้ว ฮ่าฮ่าได้ขึ้นเฟรดดี้เราก็เอามาตะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไป หาที่ save กันเลยดีกว่า แล้วก็ไปอัปเกรดชิ้นส่วนเฟรดดี้กันด้วยนะ โอเคเรามาถึงที่ save แล้วนะครับผมแล้วเราก็จะมาอัปเกรดเฟรดดี้กันด้วยนะลูกตาใหม่ที่ได้มาจากล็อกซี่เนี่ย อาจจะช่วยอะไรเราได้บ้างเล็กๆน้อยๆ มา
Welcome to Parts and Service.
อัปเกรดกันเลย
Please select your desired procedure.
อัป เกรดการมองเห็นนะ
Preparing for upgrade procedure.
นี่ไง เฟรดดี้บอกไม่อยากได้ไม่ อยากได้ไปนอนอีกแล้ว
You may now enter the protective cylinder.
ไป นอนรอก่อนอีกแล้ว โอ้ เฟรดดี้นี่ยังไงนะ ไหนดูซิ จะต้อง ทำยังไงเอ่ย
Let's begin by removing Freddy's face.
เริ่มต้นด้วยการถอดหน้า ของเฟรดดี้
Press Freddy's nose to remove skull housing.
ด้วย การกดจมูกเฟรดดี้เพื่อปลดล็อก เราจะต้องถอดหัวของเฟรดดี้ออกนะครับ โดยการกดจมูก นี่
Carefully detach the ocular connectors.
ถอดสายไฟเชื่อมต่อการมองเห็นอย่างระวัง เหมือนเดิมนะครับผม ค่อยๆถอดทีละ ตึมตึมโอเค ตุ้มตุ้ม เอาลูกตาออกไป เยี่ยม นี่ ก็อันนี้ โอเค
Great!
เยี่ยม
Plug the replacement eyes into the open eye sockets.
ใส่ ตาใหม่เข้าไปแทนที่ในช่องใส่ตา โอเค กดที่ลูกตาเหรอ เพื่อที่จะใส่ลูกตาเข้าไป นี่ไง ลูกตาใหม่ครับดีมาก
Well done.
เชื่อมสายไฟไปที่
Reattach the ocular connector wires.
ระบบการมองเห็นเชื่อมต่อสายไฟกันต่อ ตุ่ม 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 อะไรต่อ ตุ้ม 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 ตุ้มได้เวลาปิดชิ้นส่วนใบหน้า
It is time to close the faceplate.
ปิดจมูก ปิด หัวกลับไปเหมือนเดิม
Commence testing phase.
โอเค ได้เวลาเทสนะครับ มีสมาธิกันนะครับทุกคนมา ตุ้ม แล้วไงอีก ตุ้ม ตุ้ม มา ไม่ยาก ไม่ยาก ใจเย็น ตุ้ม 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 นี่ ไม่ยากเท่าไหร่ ตุ้ม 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 มีสมาธินิดหน่อยก็พอนะครับผม ไม่ยากเท่าไหร่เลย ตุ้ม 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 นี่ไงล่ะ ยังไม่หมดอีกเหรอ ตุ้ม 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 นี่ไง ว้า ไม่ยากเท่าไหร่ เอาล่ะ ออกไป จบการทำงานกันดีกว่า อัปเกรดเสร็จแล้ว ตอนนี้เฟรดดี้มีลูกตาใหม่ ที่ทำอะไรได้ก็ไม่รู้นะ โอเค
How are your new eyes?
ตาใหม่ของคุณเป็นยังไงบ้าง
I am having a hard time adjusting.
ยังไม่ค่อย ชินเท่าไหร่ นายดูแปลกไปเลย
You look
นะ
different to me. I can see movement through walls.
ฉันเห็นอะไรบางอย่างเคลื่อนที่หลังกำแพงอ่ะ
Really?
จริงเหรอ
I didn't know Roxy could see through walls.
ผม ไม่รู้เลยว่าล็อกซี่สามารถมองทะลุกำแพงได้
These are Roxy's eyes?
ที่ตาของล็อกซี่เหรอ
Well,
ก็ใช่ครับ
yeah.
มีอุบัติเหตุขึ้นในสนามแข่งอ่ะ
There was an accident in the raceway.
Is she okay?
เธอเป็นอะไรไหม
Well,
ดูแล้ว ไม่มีอะไรที่จะ
nothing seems to stop her.
หยุดเธอได้หรอกนะ แหมเฟรดดี้ตอนแข่งนายก็อยู่ไม่ใช่เหรอ ทำเป็นลืมนะ โอเค ด้วยตาของล็อกซี่นะครับผม เราจะได้เห็นสิ่งที่ปกติเรามองไม่เห็นนะ แต่ว่าเราอาจจะต้องขึ้นหุ่นเฟรดดี้เพื่อดูอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้นะเนี่ย เกรกอรี่ข่าวดี ตอนนี้ใกล้จะ6 โมงแล้ว นายจะปลอดภัยถ้านายไปที่ทางออกได้ แต่รีบหน่อย ตอนนี้ moon กำลังออกมาเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว โอเค เราไป เวลา moon ก่อนครับผม เดี๋ยวเราไปชาร์จไฟก่อนชาร์จไฟใจเย็นใจเย็น ตานี่วิเศษมาก ฉันได้เห็นสีและสิ่งของที่ไม่เคยเห็น ไม่เคยคิดว่าจะมีมาก่อน ไม่มีอะไรซ่อนจากฉันได้อีกแล้ว นี่พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวนะออกที่ชาร์จไม่ได้เหรอ เฮ้ย ไม่นี่จริงไม่จริงอ่ะ ไม่จริง ใจเย็นนะ เฟรดดี้ผมเข้าที่ชาร์จไม่ได้ อ๋อ เข้าที่ชาร์จไม่ได้นะครับผม เราต้องไปออกไปจากที่นี่เลยนะ เดี๋ยวนะ โอเค เราต้องขึ้นเฟรดดี้แล้วครับผม แล้วเราต้องไปยังไงอ่ะ เราออกจากลิฟต์ใหญ่ได้ไหม อุ้ย เดี๋ยวนะ แต่ว่า ถึงเวลา moon แล้วแต่ว่า เราไปไม่ได้เนี่ยทำยังไงเนี่ย อย่าพึ่งนะ moon นะ เดี๋ยวนะ โอ้เวลาตั้ง10 นาทีเนี่ยกว่าจะ6 โมง ไฟฉายเราหมดไฟฉายเราหมดใจเย็นอยู่ไหน โอเคขึ้นก่อนครับ ขึ้นหุ่นเฟรดดี้ก่อน โอเคตอนนี้เรามีลูกตาใหม่ ลูกตาใหม่ไม่ได้เห็นจะช่วยอะไรเลย เราสามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวผ่าน อ๋อ มองเห็นการเคลื่อนไหวผ่านลูกตานี้ได้ ผ่านทะลุกำแพงเลยนะ เดี๋ยวนะ แล้วเราจะต้องออกจากที่นี่นะครับผม แปลว่าเราจะต้องลงลิฟต์นะ ไปที่ลิฟต์ชั้น2ก่อนนะครับผม เฮ้ย ตอนนี้เหมือนว่าเฟรดดี้นี่สามารถเดินไปไหนมาไหนโดยที่พลังงานแทบไม่ลดเลยนะ ดูสิ ปกตินี่ต้องลดไปเยอะมากแล้วนะ อย่างนี้เราสามารถเดินกับเฟรดดี้ได้จนออกไปข้างนอกเลยไหมเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เอาล่ะ เรามาออกจากที่นี่กันดีกว่า ไปเร็ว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  นี่ไงลิฟต์ตรงนี้ ดี มาก
Hey, little man.
ไงเจ้าหนุ่ม น้อย
Do you know what time it is?
นายรู้ไหมตอนนี้เวลา เท่าไหร่แล้ว
The doors are open.
ประตูเปิดแล้ว นะ
Why are you still here?
ทำไมนายยังอยู่ที่นี่อีก ล่ะ
You plan on moving here, or you just want a job?
นายตั้งใจจะ ย้ายบ้านมาอยู่ในนี่เลยเหรอ
Maybe join the internship program.
หรืออยากได้งาน ที่นี่หรืออยากฝึกงานที่นี่กัน ล่ะ
You'd make a great security guard.
แต่อยากน่าจะเป็นยามที่ดีได้อยู่นะ
Gregory,
เกโกรี่
I think you deserve a reward.
ฉันว่านายคู่ควรกับรางวัลนะ ลองเช็คดูที่เวทีสิ
Go check the main stage.
เอาอะไรอะ เขาบอกให้ไปที่ main stage นะ แล้วมีของขวัญให้ด้วย ควรไปไหมแต่ main stage เราเพิ่งผ่านมาเองนะ อยากลองไปดูอ่ะ เดี๋ยวขอลองไปดูที่ main stage กันก่อนนะครับผม โอเค เมื่อกี้เราไปดูที่ เวทีหลักมาแล้วนะครับผม ซึ่งโดนหลอกจริงด้วย โอ้เขาหลอกเราแบบเล่นเอาตายเลยนะ คือที่เวทีมันไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ว่า พอกลับมาที่ลิฟต์ปุ๊บเจอ moon หลอกตายเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราออกกันดีกว่า ไปกันเลย ได้เวลาออกแล้ว เฮ้ย นั่นเปิดแล้วเหรอ ใช่เปล่า ตูหน้าเปิดแล้วครับผม ไปเร็ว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  โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผม โอ้มีกล่องยังไม่ได้เก็บเต็มเลยนะ เอาละออกดีกว่า มา อ้าวยังไม่6 โมงเลยนี่นะเปิดได้ไงอ่ะ
Freddy, it's open.
เฟรดดี้ประตูเปิดแล้วไปกันเถอะ
Let's go.
No,
ไม่
I cannot exit this facility.
ฉันออกไปจากที่นี่ไม่ได้
Of course you can.
ทำได้สิเฟรด ดี้
Come on. We can hide you somewhere.
มาเถอะเราสามารถซ่อนคุณไว้ที่ไหนสักแห่ง
Without a recharge station,
ถ้าไม่มีแท่นชาร์จหุ่น
my systems would shut down within an hour.
ระบบของฉันก็จะ ปิดตัวลงภายใน1 ชั่วโมง
It is a safety precaution.
มันเป็นมาตรการความปลอดภัยนะ
It is my design.
ฉันถูกดีไซน์มาแบบนี้
This is where I must stay.
ฉันจะ ต้องอยู่ที่นี่
Do not return.
อย่ากลับมานะ
It will never be safe.
ที่นี่ไม่ปลอดภัย
I will miss you.
ฉันจะคิดถึงนายนะ
Freddy, if I leave now,
เฟรดดี้ ถ้าผมออกไปตอนนี้แล้วก็ทุกอย่างก็คงจะเหมือนเดิมสินะ
nothing will change, will it? There will be more disappearances.
เดี๋ยวก็จะมีคนหายไปอีก
Yes,
ใช่
I am afraid that is correct.
ฉันก็กลัวว่าจะเป็นแบบนั้น เกรโกรี่
Gregory, you have a choice to make.
ตอนนี้นายมีทางเลือกนะ
The door is open and you can go.
ประตูเปิดอยู่ และนายก็ สามารถออกไปได้แล้ว
Or you can continue to investigate the secrets of the Pizzaplex.
หรือ นายจะอยู่เพื่อ สืบหาความลับของพิซซ่าเพล็ก
I feel there is something else going on besides Vanny.
ฉันคิดว่ามัน อาจจะมีอะไรบางอย่างนอกจากแวนนี่ก็ได้ ระวังด้วยจุด save จะใช้ไม่ได้อีกแล้ว ถ้าเกรโกรี่ถูกจับได้นั่นก็คือ game over ทันที โอ้ แต่ว่าตอนนี้มันมีตัวเลือกแวนนี่ด้วยนะ คือแน่นอนว่าตอนนี้เราต้องจัดการแวนนี่นะ ดูน่าจะเป็นตัวการของเรื่องทั้งหมดเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเลือกไปจัดการแวนนี่กันดีกว่านะครับผม
Well,
คือเรา เห็นที่ซ่อนของแวนนี่แล้วนี่นะ
we saw her hideout, right?
อยู่ในเฟเซอร์บลาสน่ะ
Fazer Blast?
บางทีเราอาจจะจับตัวเธอได้นะ
Maybe we could catch her there.
ยิ่งถ้า เธอคิดว่าผมหนีไป
If she thinks I escaped, maybe we can surprise her.
แล้วแล้วก็บางทีเราอาจจะลอบโจมตีเธอได้
Yes,
ใช่แล้ว
come,
มา สิ
let us end this.
จบเรื่องนี้กัน โอ้เดี๋ยวนะทำไมเฟรดดี้มาอยู่ตรงนี้อ่ะ เฮ้ยหุ่นมากันใหญ่เลยครับผม หรือว่า อุ้ยเกโกรี่ไปแล้ว เป็นไปได้นะครับผมว่า เฟรดดี้เนี่ยอาจจะแยกกับเกโกรี่เพื่อให้เวนนี่เนี่ย พุ่งเป้ามาที่ตัวเอง อุ้ยเดี๋ยวนะผลักเฟรดดี้ทำไมไม่อุ้ย ไม่โอ้โห หุ่นมากันใหญ่เลย โอ้ยไอหุ่นร้องไห้ ไม่อย่าทำเฟรดดี้อ้าฮ่าฮ่า ไม่นะเฟรดดี้ โอเค เราน่าจะต้องไปทางนี้นะครับผมเพราะว่าเขาโผล่มาเรามาตรงนี้นะเดี๋ยวนะขอชาร์จไฟแป๊บหนึ่งทันไหมนะโอเคทันอยู่แต่ว่าเหมือนเวนดี้นี่น่าจะมาเวนนี่น่าจะมาเร็วๆวันนี้นะครับผมเพราะว่าเหมือนเราปวดหัวอยู่ตลอดเวลาอุ้ยล็อกซี่ล็อกซี่เดี๋ยวนะล็อกซี่อยู่ไหนอุ้ยเจ อุ้ยมาล็อกซี่มาอุ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้โห นะแล้วเรามองเห็นอะไรไหมเนี่ย โอ้เดี๋ยวนะ โอ้ล็อกซี่มาทางนี้นะครับผม ก่อน โอเคล็อกซี่ไปแล้วครับผมล็อกซี่ไปแล้วแต่ว่ายังต้องรีบอยู่ดิโอเคเขาไปทางนู้นเขาไปทางนู้นโอเคโอ้เกือบไปแล้วนึกว่าเขาเห็นแล้วเนี่ยแต่เขาไม่เห็นหรอกเพราะว่าเขาไม่มีลูกตาแล้ว เป็นว่าเดี๋ยว เราไปกันต่อตรงนี้มีอะไรไหมอุ้ยยามไม่อย่าเจออย่าเจออุ้ยเขาเจออะเขาเจอ ใครมาใครมา ใครมามีปืนนะผมมีปืน อย่าเข้ามาผมมีปืนเดี๋ยวนะอุ้ยมา จิก้ามายิงโอเคโอ้ยเดี๋ยวนะ ยิงอีกทีได้ไหม อุ้ยไม่เขา นี่แน่ยิงทีโอเคแล้วเราก็ลอดไปครับผมลอดไปข้างเดี๋ยวนะแล้วไงต่อไงต่อไงต่อโอเคนี่มีบันไดมีบันไดอ่ะ เดอกูลี่ได้ยินฉันไหม ฉันยังพอมีสัญญาณอยู่ ไปที่บูธเฟเซอร์บลัสใช้โต๊ะยาม สั่งหุ่นยนต์ไปจัดการแวนนี่ โอเคเราต้องไปกดปุ่มเพื่อให้ พวก หุ่นยามนะครับมาจัดการแวนนี่ เดี๋ยวนะไปเร็ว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  โอเคห้องเวนนี่อยู่ข้างหน้านะครับผมอันนี้เรามาล่อมาจากข้างหลัง นะ เดี๋ยว ถึงแล้วครับผมถึงแล้วแต่ว่าเฟดดี้ขอโทษนะขอโทษนะเฟดดี้ขอเล่นเกมก่อนนะ <laughs> โอเคเรามาเพื่อการนี้นะเฟดดี้ขอโทษด้วยเดี๋ยวนะทำไมเราอยู่ห้องเนี้ย นี่มันห้องคล้ายๆห้องเวนนี่เลยวะเนี่ย อุ้ยเปิดได้เดี๋ยวนะเฮ้ยนี่มันอยู่ใน ห้างวะเนี่ยเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยโอ้โห ข้างล่างไม่มีอะไรนะครับผม เราต้องดูขึ้นไปดูข้างบนโอ้โหมันมืดขนาดนี้เนี่ยอุ้ยใจเย็นไม่เอาไม่เอาไม่เอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยโหมาเต็มเลยอะไรไม่รู้มาเต็มเลยโอ้โหเดี๋ยวนะมันเกิดแบบเรื่อยๆด้วยนะ เราต้องรีบไป เอ๊ะอุ้ยโอ้โห คือมันมีแบบปีศาจโผล่มาเรื่อยๆเดี๋ยวเข้าห้องนี้ก่อนเฮ้ยไม่ ห้องนี้เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ห้องนั้นมันเหมือนมันไฟไหม้อยู่นะเข้าไม่ได้นี่คือที่ไหน เอ๊ะที่นี่คือที่ไหนนะมีแบบ ตรงนี้ล็อกนะครับผมเหมือนมีเวทีด้วยนะ อุ้ย โอ้เดี๋ยว เรากลับไม่ได้แล้วครับผม ไม่นะไม่นะนี่ขอเลือดหน่อยได้ไหมโอเคได้เลือดได้เลือด ละขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนนี่เดี๋ยวโอเคอย่ากัดหัวเราโอเค ตรงนี้คืออะไรอ่ะมีลูกตาด้วย อุ้ยมีเลือดดีมากขอบคุณครับ เอาล่ะไปต่อไปต่อเดี๋ยวนะอุ้ยมีตัวยิงอีกแล้วไม่นะอย่าไปยิงโอ้โหอย่ายิงใส่เรา เกือบตายเกือบตายโอ้โหอ๋อตรงนี้ข้างล่างรอดได้นี่นะ ไม่นะไม่นะอย่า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 โอ้ยนี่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 เอ๊นี่ไง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่แน่ เดี๋ยวเราสามารถขึ้นรอดขึ้นได้แต่ว่าตรงนี้ไปได้ไหม ได้เหรอไปไม่ได้นะครับผม โอเคตรงนี้รอดมาได้ตรงนี้ไปทางนี้ได้เดี๋ยวนะเอ้ยอุ้ยโอ้โห อันนี้รอดกลับมาทางเดิมโอเคเราต้องขึ้นให้ทันโอเค อันนี้ยังเดินกลับได้อยู่เพราะว่ามันไม่เร็วมากนะ อ้าว อ๋อมันเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศ โอเคเปลี่ยนทิศแบบนี้เราก็น่าจะไปทางนู้นได้ ได้ไหมได้นี่ไงอุ้ยเดี๋ยวโอ้โหเกือบไป เดี๋ยวนะเราต้องขึ้นให้ทันนะครับผมโอเค แบบนี้ ที่นี่คืออ๋อมีเงาอีกแล้วครับผม เราต้อง ตรงนี้ก่อนโอเคมาก ข้างบนมีแล้วครับผมแล้วก็มาจุดไฟข้างล่างนะ นี่ โอเคเขาย้อนกลับให้แล้วครับ ก็ไปเก็บหีบสมบัติใช่ไหม นี่ วิ อะไรผิดปกติ นะได้ตุ๊กตามานะครับผมตุ๊กตาสีเขียวนี่คืออะไรเอ่ย นะเหมือนแบบรางเลื่อนเขาหยุดแล้วนะ ไม่น่ากลัวอย่างนี้ ได้เลือดได้เลือดโอเคไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ตรงนี้ยัง ใจเย็นๆได้อยู่ เอาละ ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมถ้างั้นเราน่าจะออกจากห้องนี้ได้แล้วเดี๋ยวเรากลับไปทางเดิม โอเคแล้วก็มีประตูอื่นอีกอยู่เยอะแยะไปหมดเลย โอเคนี่ประตูที่เราเข้ามานะครับเดี๋ยวมีประตูตรงนี้อีกอันนึงมา เฮ้ยอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะล็อกซี่เหรอเนี่ยเป็นเหมือนหมาป่านะครับผม เอ๊ะเราจะสู้กับเขาได้ไหมเนี่ย ตรงนี้โอ้โหคือกว้างมากแต่ว่าไม่มีอะไรเลยนะ ข้างในนี่มีหมาป่าอยู่โอเคจุดไฟก่อนครับผม มันมืดมากเลยนะถ้าไม่จุดไฟนี่แบบแค่มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ โอ้ นะมีคบเพลิงอยู่ที่อื่นอีกไหมนะ เหมือนเขาวงกตเลยครับผมอย่างนี้ โอเคเราสามารถเข้าไปทางนี้ได้โอ้ตรงกลางมี หีบสมบัติอยู่นะครับผม บัตรที่แบบ นะที่หมาป่าอยู่ทางขวาบน หมาป่าอยู่ทางขวาบนอุ้ยเดี๋ยวนะเราต้องเจอหมาป่าแล้วโอ้ยไม่นะไม่นะไม่นะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา สามารถอ้อมขึ้นไปได้โอเคอ้อมขึ้นไปได้นะครับผมเดี๋ยวนะตัน จริง เอาละ โอเคทางนี้ได้ทางนี้ได้อยู่เดี๋ยวนะทำไมเข้าไม่ได้ทำไมเข้าไม่ได้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอุ้ยอุ้ยเราสามารถฟันเขาได้ไหมเนี่ยอุ้ยจุดไฟก่อนแล้วนะครับผม มีความอันตรายมากๆว่าเราจะไม่สามารถชนเขาได้ เรา ลองจุดไฟกันก่อนนะครับผม ตอนนี้แปลว่าตอนนี้เราต้องหาจุดที่มีคบเพลิงทั้งหมดให้เจอ ซึ่งมีกี่อันก็ไม่รู้ อยู่ตรงไหนบ้างก็ไม่รู้ ไม่รู้อะไรทั้งสิ้น รู้อะไรทั้งสิ้นแต่ว่าเราต้องจุดมัน นี่ มีเสียงปิ้งปองแล้วแปลว่าเราสามารถเข้าได้แล้วครับผม เราสามารถเข้าได้แล้วแต่ว่าหมาป่ามันกั้นทางเราอยู่ สงสัยเราต้องอ้อมกลับไปด้านล่างนะครับผมด้านล่างที่เราอ้อมมาเมื่อกี้นะ โอเคไม่ใช่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้เลยทางนี้เลยโอเคแล้วก็ขึ้นนี่นะครับ อ้อมขึ้นนี่ ได้ไหม ได้สินี่ไงล่ะทางนี้โอ เค เรียบร้อย มา อะไรอ่ะ มีบางอย่างไม่ชอบมาพากล ได้หัวแวนนี่มา อุ้ย นะอุ้ยไม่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 หมาป่ามา โอเคเรารอดหมาป่ามาได้ เดี๋ยวนะเราได้ตุ๊กตามา2ตัวเหมือนหัวแวนนี่กับตุ๊กตาสีเขียวนะครับผม แล้วยังไงต่อสามารถกลับได้แล้วเหรอ ยังไงอ่ะมันไม่ใช่กุญแจนะครับผมเราก็ยังไปทางนี้ไม่ได้อยู่ดีนะ ว่าเราต้องใส่อันนี้ ไม่ได้นะครับผมตรงนี้ก็ยังไฟลุกอยู่นะ ไม่มีทางอื่นไปเลยเหรอ เป็นไปได้ว่าอาจจะต้องไปที่ห้องไฟลุกนี่เมื่อกี้นะครับผม ลองเข้าห้องไฟลุกดูเฮ้ยเปิดได้แล้วโอเคได้กุญแจมานะครับผมกุญแจมาก็ต้องเข้าอันนี้ใช่ไหม ขึ้นทางนี้นะครับอุ้ยไล่ขึ้นปีศาจมาอุ้ยนี่ปีศาจมาไม่เอาไม่เอาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอี อุ้ยเลือดเลือดเก็บเลือดก่อนเดี๋ยวนะไม่เอาไม่เอาอย่ายิงอย่ายิงอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเยอะอย่าเข้ามาเยอะอย่าเข้ามาเยอะ อย่าใจเย็นทุกคนออกไปให้หมดเดี๋ยวนี้ อย่าเข้ามา เอาละเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเปิดได้ เปิดแล้วไงอ่ะเอ้า เกิดอะไรขึ้น ใครร้องอ่ะเอ้าจบเกมแล้วครับผมหน้าจอ error ขึ้นเลยนะ เดี๋ยวนะเกโกรี่นายเล่นจนเกมพังเลยเหรอ เอ๊ะ ข้างนอกมีอะไรเกิดขึ้นไหนขอดูหน่อยซิมีอะไร อ้าวพวกหุ่นยนต์ล้มไปแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอ้าอยู่ดีตาก็หายแดงแค่เล่นเกมก็สามารถรักษาโรคตาแดงได้แล้วเหรอเนี่ย เอาวันนี้หายไปแล้วเหลือทิ้งไว้แค่หัวกับโบนะครับผม เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยได้เวลาหนีแล้วสินะหุ่นยนต์หายตาแดงแล้วคงไม่มีใครตามเราแล้วแหละ ว้าวเฟรดดี้ไปด้วยกันได้ด้วยเหรอเนี่ยไปเลยซูเปอร์สตาร์ โอ้โห เอ๊ะแล้วใครเปิดประตูให้เรากันละเนี่ยหัวเหลืองๆหรือว่าจะเป็นเวเนซ่า อ๋อ โอ้โห happy ending นะครับผมกินไอติมกันใหญ่เลยอยู่กัน3คนนะเกโกรี่เฟรดดี้แล้วก็เวเนซ่าแต่เฟรดดี้ออกมาได้แค่หัวนะ โอเคก็จบไปแล้วนะครับผมกับเกม Five Nights at Freddy's Security Breach นะครับผมแต่ภาคนี้มีแค่คืนเดียวนะไม่ถึง5คืนเหมือนชื่อเกม โอเคแต่เกมนี้เนี่ยหลายๆอย่างมันก็น่ารักดีนะตัวละครเวลาทำเป็นตุ๊กตาออกมาอะไรแบบเนี้ย จะหลอนก็แค่ตอนหุ่นมันหน้าพังๆเละๆมา jump scare เราเท่านั้นเองนะ เกมนี้นี่มีฉากจบหลายแบบนะครับผมนี่ก็เป็นแค่หนึ่งในฉากจบทั้ง6นั่นเอง แต่ผมก็ค่อนข้างจะพอใจกับฉากจบนี้แล้วนะเพราะว่าก็ค่อนข้างจะ happy ending อยู่ จริงถ้าจะ happy กว่านี้นี่ก็อยากให้ หุ่นทุกๆตัวทั้งชิก้ามอนตี้แล้วก็ล็อกซี่มานั่งด้วยกันนะยังไงเขาก็ยังเป็นเพื่อนของเฟรดดี้อยู่นะครับผมฉากจบนี้เนี่ยเหมือนเกม Princess Quest เนี่ยจะเชื่อมต่อกับตัวเวนนี่ก็เป็นไปได้นะตอนจบของ Princess Quest ภาค 3 นะครับเหมือนเจ้าหญิงเนี่ยได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างเพราะว่าฉากสุดท้ายเนี่ยมันดูคล้ายกับประตูที่มีตัวล็อกเขียวๆอยู่ แล้วเจ้าหญิงก็ได้เปิดประตูนั้น หลังจากนั้นเสียงก็ น่าจะเป็นเสียงแวนนี่นะครับผมที่ร้องขึ้นมาหลังประตูบานนี้เนี่ยอาจจะมีชิ้นส่วนสำคัญสำหรับแวนนี่อยู่ก็ได้นะก็เลยสามารถจัดการแวนนี่ได้อย่างนั้นเลยสุดท้ายนะครับผมก็มีเรื่องที่เรายังไม่ได้คำตอบอยู่อีกนะว่าเมื่อก่อนแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องเลิกใช้แวนนี่ไปนะ หรือว่าเกโกรี่เนี่ยเข้ามาที่นี่ได้ยังไง แล้วก็เฟรดดี้นะครับที่บอกว่ามีบางอย่างที่นอกเหนือจากแวนนี่อยู่ เนี่ย ก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับผม ถ้าใครอยากรู้ก็ช่วยกันคอมเมนต์ไว้นะครับแล้วเราอาจจะกลับมาแก้ปริศนาของห้างพิซซ่าเพล็กแห่งนี้กันต่อก็ได้ ใครชอบก็อย่าลืม Subscribe ช่อง BSide Gamer ไว้นะครับ หวังว่าจะสนุกกับคลิปนี้นะครับผมและพบกันใหม่คลิปหน้ามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นเกมอะไร สำหรับวันนี้ก็ต้องสวัสดีครับบ๊ายบาย